จะมีเดินตามห้างแล้วมาด่ามาอะไรไม่มี
ไม่มีมาอุ้ย ไม่มีเลย
ส่วนใหญ่ก็จะมาชื่นชมขอถ่ายรูปอะไรตามปกติถูกไหม
ใช่ ใช่ดีใจที่ได้เจออุ้ย
อืม
งั้นสิ่งเดียวที่มีก็คือคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลต่างๆ
หัวเราะกิ๊กกักอะไรอย่างเงี้ย โซเชียล
อืม
ใช่
แล้วหนูรู้สึกแบบแย่ไหมจากที่ไม่เคยโดนอย่างนี้มาก่อนแล้วอยู่ๆโดนแบบชุดใหญ่อย่างเงี้ย
อือฮึ จริงๆช็อกมากงานผ่าข้างนี่ช็อกมากด่ากันแบบถึงพริกถึงขิงมากด่ากัน
อ่า
อืม
แบบอีนั่นอีนี่แบบล้วงลึกเลยอ่ะ
เหรอ อ่า
เออ
เออช็อกมากค่ะช็อกมาก
แล้วดีลกับมันยังไงเวลาเครียดแบบเจอคอมเมนต์อย่างนี้เยอะจิ๊บเชื่อว่าแบบ
อืม
จิ๊บไม่เคยโดนไงแต่ถ้าโดนเยอะๆเรามีเซ็งชีวิตนะเว้ยถูกไหม
อืม อืมเจมี่ก็มาทุกวิกฤตอ่ะมัน
ครับ
มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นพี่พอมันเจอแรงกดดันเยอะๆอ่ะเราจะทำให้เราฝึกตัวเราของเราได้
เออ
อือฮึ
เหรออืม
ถ้าเจมี่ไม่เจอสองเหตุการณ์เนี้ยเจมี่ไม่เข้มแข็งขนาดนี้นะ
อืม
เราคงจะแบบงองแงงงองแงงหรือแบบ คาดหวังว่าเราจะได้รับคำชมตลอดเวลา
ครับ
อืม
อ่าอ่า
ซึ่งมันเป็นความคิดที่เป็นไปไม่ได้
มีคนบอกว่าเจมมี่งานแน่น7 วัน
จริงนะพี่งานผ่าข้างอ่ะงานผ่าข้างปัจจุบันนี้ยังทำไม่หมดเลยที่เขาบุ๊กคิวมาไว้อ่ะ
อืม อืม
แต่ว่างานเปิดสามเปิดชุดส้มอ่ะ
อ่า
อืม
อันนี้ไม่ค่อย
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเรามันไม่ค่อยสู้ไฟด้วยอะค่ะ
อืมสมมุติว่าเด็กๆหรือเยาวชนที่เขาดูรายการ
ฮะ
อืม
อยู่
ครับ
อืม
แล้วเขาอยากจะเอาแบบเจมมี่แต่เขาคิดว่า
อืม
โป๊เข้าไว้หรือว่าทำตัวให้มันมีข่าวเฉาและจะได้มีงานมีอีเวนต์แบบพี่เจมมี่บ้างเ
ครับ
อืม
จมมี่อยากจะบอกอะไรคนที่กำลังดูอยู่
ไม่ก้าวล่วงไปยุ่งกับความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ
อืม
เขาจะมีทุกคนมีวิธีการเติบโตแล้วก็ มีชื่อเสียงเนี่ยแตกต่างกันอะไรเงี้ย
ครับ
เจมี่ไม่คือแล้วแต่เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเจมี่นะคะแต่เจมี่เตือนไว้อย่างหนึ่งว่าไม่ใช่คนที่ตั้งใจทำทุกคนแล้วจะเกิด
อืม
คิดให้ดีงานนี้มัน ถ้าไม่เกิดก็ดับอ่ะ
อืม
พร้อมจะเสี่ยงหรือเปล่า
ถ้าไม่เกิดมันก็อาจจะเป็นแผล
ใช่
อืม
ไปเลยนะสำหร
ใช่แล้วก็
ั บชีวิตคนที่อยากจะทำ
ผลที่ได้กับมันมา มันมีอีกหลายอย่างที่ไม่มีใครรู้
อืม
อืม
แล้วเจมมี่คิดว่าสิ่งที่ทำไปคุ้มไหมแล้วแบบงานเงินเราแบบมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยกับ
อืม
อืม
สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด
มันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่พี่มันเหมือนกับแลกเยอะเหมือนแบบ เอาสิ่งที่มันไม่ควรจะแลกไปแลกอะพี่โก้เจมี่พูดคำนี้ดีกว่า
อืม
ถ้าให้กลับไปวันนั้นได้แล้วเลิกทำหรือไม่ใส่ชุดนั้นน่ะเจมมี่จะใส่หรือไม่ใส่
เจมี่คงใส่ แต่คง
<laughs> มันยังไงวะ
ชุดไหน
ชุดหมายถึงว่าชุดที่แบบว่ามันมีกระแสอะไรต่างๆเนี่ย
ชุดไหน ใส่พี่เจมี่คงใส่แต่เจมี่จะใส่
เออ ชุดหนึ่งหรือชุดสองหรือชุดสาม
หมดเลยสามชุด
งั้นแปลว่าถ้าเกิดให้จะมีย้อนกลับไปได้จะไม่เปลี่ยนอะไรเลยถูกไหม
อ๋อ
เปลี่ยนแต่เปลี่ยนวิธีการโพสต์เปลี่ยนวิธีการ
เปลี่ยนอะไร อ๋
เออ
นั่งเปลี่ยนวิธีการอะไรเงี้ย
อโอเคโอเค
อ๋
อืม
คือใส่ชุดแต่เปลี่ยนวิธีคือเปลี่ยนมุมมองที่ไอ้กล้องมันถ่ายออกมาอย่างนั้นน่ะ
อ
อืม
แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่า
เออ
อืม
โอเค
เนาะสวยอย่างนี้เซ็กซี่อย่างนี้ก็ต้องมีแบบว่าผู้ชายอะเนาะ
ครับ อ่า
อืม
หลังจากที่มีกระแสไปมีไหมพวกโรคจิตอยากจะโทรมาหรือว่าพวกเสี่ยๆอยากจะนัดกินข้าว
อืมมี
เออเลิศเล่าสิ
มีนะ มีคนเสนอให้10 ล้านด้วย
ทำอะไร
10 ล้านไม่ต้องเป็นแฟนไม่ต้องเป็นอะไร
อุยตาย อุยตาย
ทำอะไร
ใช่ เพราะว่าเขาแบบอาจจะแบบไม่มีความสามารถที่จะเป็นแฟนใครได้แล้วหรืออะไรเงี้ย
หมายความว่าไงฮะ
เสนอให้ 10 ล้าน
เสี่ยเสนอเงิน10 ล้านให้กับเจมมี่
ใช่ ให้เฉยๆ
แล้วทำไมหนูไม่เอาอ่ะ
พอชอบพอไม่เอา
แล้วเราจะต้องไปกินข้าวกับเขาไหมไปอยู่กับเขาไหมบ้านเขาไหมหรือไง
ไม่ต้องไปอยู่บ้านคือให้อ่ะคือเขา
เขาชอบเราอ่ะชอบ
เอาสิเอาสิอุ้ย
เดี๋ยวฉันจะโทรให้เขาโทรหาพี่โก้เดี๋ยวนี้เลย
10 ล้าน ไม่ ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆมีคนบอกว่าให้ 10 ล้านแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องมาเสียตัวด้วย
เอา 20% ฮะ เฮ้ยมันต้องทำอะไรบ้างแหละแหม
นั่นไงนั่นไงพอจะมีคิดคำนี้อืม
ใช่มันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณ10 ล้านแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย
อืมเป็นไปไม่ได้สองเราจ่ายเงินไป2,000เรายังคิดเลย
อ่ะให้จับมือจับมือนิดนึง
ไม่อ่ะ
ไม่เอาเลยเหรอแค่จับ
น้อยไป
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย
มือได้ไหม ไม่เอา
อืม
งั้นเดี๋ยวนะงั้นตอนนี้สถานะของจิมมี่คือโสดเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่มีแฟนมานานยัง
ไม่มีแฟนประมาณสัก2-3 เดือนนี้ค่ะ
อืม
เพิ่งเลิก
อืมใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าเจมมี่มีแฟนหรือว่าคบกันมาคบมันยาวนะ
อืม เขาเป็นคนนอกวงการเป็นทนายเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อายุมากกว่าเราปะ
10 ปีค่ะ10 ปีอืม
อ๋อ
อืม
แล้วทำไมเกิดอะไรขึ้น
ก็มันคบกันมันดีมากอะพี่จิ๊บดีจนแบบเรารู้สึกว่าบางทีมันมาถึงจุดที่เราต้องเลือกระหว่างงานกับความรัก
เออ
มันอย่างนั้นเลยอะมันไม่สามารถ
เอาแล้วเราไม่สามารถมีงานแบบนี้แล้วมีเขาได้เหรอฮะ
มันไม่สามารถคือเจมี่พยายามแล้ว
เขาบอกหรือเปล่าว่าไม่ได้
เจมี่พยายามแล้วพยายามที่จะแบบทำทั้งงานทั้งความรักอะไรเงี้ยแต่ว่ามันงานมันไม่ประสบความสำเร็จเลยอืม
เออ
อืม
อืม
หรือว่า
ทำไมอ่ะ เขาห้ามหรือว่าเรื่องดวงหรืออะไร
มันเป็นเรื่องของ energy มากกว่าพี่งานที่มันต้องใช้ความ ความพลังสูงอะ
ครับ
ความเป็นตัวของตัวเองสูงอะมันไม่สามารถมีอะไรมาเหนี่ยวรั้งได้อะไรเงี้ย
อ่า เหมือนเราบัพพวงถูกไหม
ใช่อืม
อืม
เลิกเลยโอ้โหแล้วเขาไม่ hurt ตายชักเลยนะ
พยายาม ช่วงเนี้ยก็ยังอยู่ในช่วงที่พยายามเริ่มถอยห่างเริ่มถอยห่าง
แต่ก็มีคุยกันมีเจอกันบ้างมีไม่ได้ขาด100%
มีใช่ ใช่ค่ะอืม
อืม สเปคผู้ชายของเจมมี่
อืม
ครับ
เป็นลักษณะไหน
หล่อค่ะ รวยค่ะ
เลิศ
มีสองข้อนี้จบค่ะ
เออ
เอ
โอเคนะคะ
หล่อแค่
อ
อืม
สองเหรอถ้าพี่จะมีอย่างอื่นด้วยนะ
สองข้อพอแล้ว อืมทำไมล่ะอะไร แซ่บ
ใหญ่ไง
อะไรใหญ่คะ
คือแบบว่าสรีระหุ่นใหญ่ดูแบบว่าดูกำยำอย่างเงี้ย หุ่นเอาด้วยไหมต้องมีซิกแพคไหมผู้ชาย
คุณพี่ระวังนะคะไอ้พวกกำยำข้างนอกเนี่ยข้างในมันอาจจะ นิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้นะคะ
เออ
ต้องระวังไว้ด้วย
เออสวยแต่รูปจูบไม่หอม
เออ ครับ
ใครเราเหรอเจมี่เหรอ
เนาะอะไรประมาณไม่หมายถึงว่าที่แบบบางทีดูข้างนอกดูดีไงอาจจะไม่ใช่
สวยแต่ลูกกินไม่อร่อยไง
เออ
เออ
แสดงว่าเจมมี่ก็ต้องเป็นคนแซ่บพอสมควร
ไม่รู้ค่ะ
ก็ย้ำอีกที
แนะนำ
โอ้ยร้อนอ่ะ
นะ สำหรับเสี่ยที่อาจจะได้
ลองมาเรียดูไหมคะ
อะไรนะ
เออ
เลียแขนเลียแขนดู
ถ้าเกิดจะให้เลียอย่างนี้นะ
อย่าพูดอย่าคิดลึกนะอย่าคิดลึกนะ
ต้อง10 ล้านแล้วเนาะ
10 ล้านไม่พอค่ะ
หล่อเอ๊ะรวยอย่างเดียวไม่หล่อได้ไหม
เออ
ไม่หรอกคือเวลาที่เรามีสเปคอะเรามีสเปคสิ่งที่เราได้ไม่เคยตรงกับสเปคเลยเจมี่เป็น
ครับ อืม
เออ
คนชอบผู้ชายสะอาดสะอ้านเพราะเป็นผิวขาวผิวขาวสะอาดสะอ้านหน้า
อืม
อ่า
ตี๋ๆหน่อย
อ่า
อืม
แต่เวลาได้เนี่ยนะคะต้องมีหนวด
อ่าอ่า
ต้องผิวดำแดงต้อง
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยตลอด
ระวัง
ตลอด
อ๋อ
นะสะอาดสะอ้านเนี่ย
ไม่รู้ทำบุญมาด้วยอะไร
ขาวๆนี่เป็นตุ้นหมดแล้วนะ
จริงอะ
เออ ตักบาตรด้วยข้าวหอมนิล
เออนะ
ฮะ
นะคะ
อ่ะ
อืม
เอาเป็นว่า
นะเดี๋ยวนะเรื่องความรักก็ตอนนี้โล่งถูกไหมไม่มีใครแล้วก็ยังไม่
อืม
plan ที่จะมีใครสเปคก็บอกไปแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชาย
อืม
อืม
ที่ได้ดูอยู่เรื่องงานก็อย่างที่คุณโก้บอกเราคงจะเห็นอะไรที่มันๆในอนาคตอัน
อืม อืม
ค่ะใช่
ใกล้นี้เรื่อยๆนะฮะ
เออ
มีอะไรจะสอบถามน้องเจมี่อีกไหม
อยากรู้เจ้าเจมมี่ <laughs> จริงๆว่าเห็นแบบว่าผู้ชายไม่ค่อยพูดถึง
ฮะ อืม
เป็นเลสเบี้ยนเปล่า
ไม่เป็นไม่เคยมีประสบการณ์มีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกัน
อ๋อถ้ามีทอมหล่อๆเดี๋ยวนี้เขาฮิตนะทอมหล่อมาจีบผู้หญิงเนี่ย
เออทอมหล่อเดี๋ยวนี้เขาฮิตทอมหล่อนะ
เออ
จะสามารถแบบ ชอบแบบผู้หญิงด้วยกันได้ไหม
คงไม่ถึงขนาดแบบคบกันเป็นแฟนหรือสามีภรรยาคงไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ก็ไม่ได้รังเกียจ
แต่ก็ไม่ได้รังเกียจที่จะเป็นเพื่อนหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยไม่รังเกียจ
อืมครับ
อืม
แล้ว plan ไหมครับว่าจะมีสามีสักอายุเท่าไหร่อะครับ
ไม่ได้ plan นะแต่คิดว่าถ้าเกิดเลย35แล้วเนี่ยจะไม่มีลูกแล้ว
ครับ อ๋อ
อืม
ใช่เพราะว่าร่างกายเราบางทีไม่ค่อยสมบูรณ์
โอเคโอเค มัน แต่อยากมีลูก
ก็คิดเหมือนกัน
ตอนนี้เจมมี่ก็
คิดเหมือนกัน 31ค่ะ
31 อีก4
31
ปี
4 ปีค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดจะแต่งก็ต้องภายในปี2 ปีแล้วนะ
ถ้ายังหาผัวไม่ได้ก็ยังไม่มีค่ะ
เออ
<laughs>
เลิศตรงนี้แหละ
เออชัดเจน
ค่ะ
อ่ะ
ชัดเจนครับ
ก็วางแผนในอนาคตก็คือว่าเราก็ทำงานในวงการนี้ไปก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วมีอะไรที่เราสามารถจะติดตามน้องเจนนี่ได้อีกไหมช่องทางอื่นๆหรือว่ามีผลงานที่แ
ครับ อ่า
อืม
ฟนๆหรือเป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบอยู่
ค่ะก็เดี๋ยวถ้ามีผลงานอะไรออกมาอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ คือเจตนาของเราเนี่ยอยากจะทำให้อยากจะ entertain คนมากกว่าอยากทำให้คนดูเนี่ยมีความสุขนะคะไม่ได้มีเจตนาอื่นเลยไม่ได้แบบอยากทำให้ใครไม่พอใจหรือว่าเกลียดโกรธเกลียดเราอะไรเงี้ยอยากจะฝากผลงานทุกอย่างที่กำลังจะออกมาให้แบบ สนุกสนุกกันด้วย
อือฮึ
เดี๋ยวนะ
นะครับ
ถ้าจะให้เจมมี่ไปเที่ยวสักที่ในประเทศไทยเนี่ยที่ไหนที่หนูสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด
เออ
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 เป็นตัวของตัวเองเลยเหรอ
ก็แบบว่า
คำนี้ใช่ไหม
เออภูเขาทะเลหรือว่าภาคใต้ภาคเหนือที่ไหนอะเออ
อ่ะที่ที่ชอบในเมืองไทยสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่
เที่ยววัด เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
วัด วัดอะไรนี่สร้างภาพหรือเปล่า
ไม่สร้างสาบานเลยค่ะให้ตายเลยค่ะต่อวัด
ไม่
จริงๆเหรอ
พระแก้วจริงค่ะ
เจมมี่เป็นคนเข้าวัดเหรอ
เอ้ย
ว้าย
ไปอยู่ที่ใดมา
เข้าไม่
เธอ
ก็
ก็จะเห็นเธอแต่อยู่บนพรมแดง
เธอเพิ่งเห็นสิ
เธอเข้าวัดบ่อยเหรอ
ไม่
ฉันเข้าวัดมา10 ปีเลยนะ
เจมมี่เนี่ยจิ๊บเจอเจมมี่ก็คือในวัด
อืม
หลายครั้ง
จริงเหรอ
ที่สงสัยคือตอนแรกมันก็เกิดประเด็นหลังจากที่ผลงานหนูช่วงหลังออกมาก็เลยงงว่าจากวัดแล้วมาตรงนี้ได้ไงวะอะไรเงี้ยมันไหลกันมาได้ยังไง
อืมอืม หนูว่าดวงนะหนูว่าดวงมากเลยใช่อาจจะเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสยามเทวทิราชช่วยอะไรแบบเนี้ย
เหรอ เหรอ
เออ้
<laughs> โอ จะจริงเหรอแต่ก็ยังไปวัดอยู่
จริงจริง ไปวัดอยู่ไปวัดอยู่แล้วก็ไปวัดแล้วก็รู้สึกเป็นตัวของตัวเองมาก
สม่ำเสมอ ครับ
ใช่ค่ะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคือเจมี่รู้ว่าเจมี่แก้ตัวยังไงเนี่ยคงจะไม่ขึ้นอยู่แล้วคงจะไม่มีใครเชื่อใน
อืม
moment นี้นะ
อืม
อืม
แต่อยากจะแบบให้คิดกลับกันบ้างว่า ถ้าเจมี่แบบ จะให้ภาพหลุดภาพที่สามอะ ภาพนี้หลุดออกไปอย่างเงี้ยคือมี magazine บางหัวติดต่อให้ไม่ถ่ายนะไม่จำเป็นต้องโป๊ขนาดนี้ด้วยซ้ำเป็นบิกินี่2ชิ้น
อืม
เออ
เจมี่ยังปฏิเสธไปเลยสำหรับบางที่นะคะ
ครับ
อืม
ถ้าเจมี่จะให้ภาพนี้หลุดอะเจมี่ไปฟรีๆอะเจมี่ไปถ่ายแบบนั้นอะ
อืม
soft กว่า
ดีกว่า
ดังกว่า
ได้เงินด้วย
อืม
ได้เงินด้วย
อืม
อืม
นะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับที่กำลังชมรายการอยู่ก็คงจะได้คำตอบไปแล้วล่ะเพราะหลายๆคนนะครับก็คือแบบว่าฟังทางซ้ายทีขวาทีดูแบบว่าในโลกโซเชียลคนนั้นนักเลงคีย์บอร์ดพิมพ์อย่างนี้อย่างนั้น
เอาละ ครับ ครับ
อืม
ฟังจากเจ้าตัวเลยดีกว่า
ดีกว่า
ตัวเป็นๆว่าเขาคิดยังไงและเขาทำยังไงและเขาวางแผนต่อไปในอนาคตจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับก็อยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชมนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับเพราะทุกอย่างที่เราถามวันนี้เราเชื่อว่าเราก็สอบถามเปลือยทุกแง่มุมเท่าที่ท่านผู้ชมจะสงสัยได้เราเองจริงๆแล้วติดตามข่าวเจมมี่มาตลอด
อือหือ แต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญในวันนี้มากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกันเนาะคำถามอาจจะเบาบ้างแรงบ้าง
ค่ะ
ครับ
แต่น้องเจมมี่ก็คือแบบรับมือมันได้อยู่แล้ว
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปตบกันหลังรายการค่ะ
ครับยังไงก็ตามเจมมี่ต้องเข้าใจนะว่า เขาเขียนมาให้ถามทั้งนั้นเลยเราไม่ได้ตั้งใจจะถามอะไรเลย
เออจริงๆอ่ะเจมมี่รู้อยู่แล้วพี่เป็นคนซอฟต์มาก
พี่อย่ากลัวเราแรงแรงไปเลยทุกคนก็จะเกรงใจเราเอง
ครับผม จริงเหรอ โอเคยังไงวันนี้ต้องขอ
อ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเจมมี่มากนะฮะที่
ขอบคุณค่ะคุณพี่
ขอบคุณนะ
สละเวลานะครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับผมหมดเวลาของรายการจับมาเปลือยในวันนี้แล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้เรา3คนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
นั่งระวังนะนั่งระวังนั่ง
จริงเหรอ